นอกจากว่าจะคัดแยกขยะแล้วนะคะ ยังรู้จักที่จะลดขยะตั้งแต่ต้นทาง ขอยกนิ้วให้เลยค่ะ สิ่งที่แชร์ได้เห็นและสัมผัสได้จากการมาที่ชุมชนเขาพระงามที่ 24 แห่งนี้ ก็คือการนำวินัยแบบทหารมาช่วยจัดการปัญหาขยะ น่าสนใจมากเลยค่ะ อย่างเช่นในวันนี้ ทหารได้รับประทานผักสวนครัวที่ปลูกเองจากปุ๋ยชีวภาพ ที่ผลิตจากขยะโดยจ่าปัญญา และทำให้ได้กินผักอนามัยไร้สารพิษ สิ่งแวดล้อมในชุมชนก็ดีขึ้นค่ะ ไปไหนก็ไม่มีกลิ่นเหม็นของขยะ ลดภาระรถเก็บขยะด้วย ซึ่งเปลี่ยนจากการเก็บขยะวันละ 2 ครั้งเป็น 2 วันครั้ง ไม่สิ้นเปลืองน้ำมันรถ ถือว่าเป็นการสร้างการมีส่วนร่วมตามแผนส่งเสริมให้มีการมีส่วนร่วม การพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน ให้สำเร็จลงได้ภายใต้กรอบแนวคิด Local Agenda 21 อันเกิดจากความร่วมมือของพหุภาคีเครือข่ายเทศบาลตำบลเขาพระงาม
ร่วมกันทำนะครับเพื่อ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับชุมชนทหารแห่งนี้ จนทำให้เกิดผลลัพธ์ที่เป็นผลจับต้องได้ ตามแบบที่กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมต้องการให้เห็นแบบนี้ล่ะค่ะ
เทศบาลตำบลเขาพระงามนะครับอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับเป็นชุมชนหนึ่งที่อยู่ในเขตเทศบาลตำบลเขาพระงาม เป็นชุมชนที่อยู่ในเขตค่ายทหารนะครับอยู่ในกองซ่อมบำรุงของอากาศยานของกองทัพบกนะครับซึ่งเป็นชุมชนที่มีพี่น้อง ฐานทหารที่อยู่ในค่ายนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นชุมชนที่ค่อนข้างใหญ่นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่มีความน่าสนใจนะครับที่อยากจะเรียนให้ท่าน ผู้ชมได้รับทราบก็คือว่าความเข้มแข็งความมีระเบียบวินัยของในชุมชนของค่ายทหารนี้นะครับ นำไปสู่การเรียกว่าการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่มีคุณค่าอย่างมากนะครับจะเห็นได้ว่าการจัดการขยะนะการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับมีความสมบูรณ์มากนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือสามารถที่จะเป็นตัวอย่างได้จะเห็นได้ว่าในชุมชนค่ายทหารเนี่ยเขามีวินัยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการนำวินัยมาเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากก็อยากจะเรียนเชิญท่านผู้ชมนะครับที่อยู่ในท้องถิ่นในท้องที่ต่างๆเนี่ยก็สามารถนำเอาส่วนนี้ไปใช้ในการทำงานในเรื่องของท้องถิ่นได้ครับ
ความสำเร็จที่จับต้องได้ตามแผน LA 21 ที่ชุมชนเขาพระงามที่ 24 เทศบาลตำบลเขาพระงาม อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี เกิดขึ้นได้จากการสร้างเครือข่ายร่วมกันระหว่างครอบครัวทหาร กับเทศบาลตำบลเขาพระงามค่ะ ที่ร่วมกันวางแผนจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างครบวงจร นี่แหละค่ะคือความสำเร็จที่เขาเรียกกันว่าต้องเริ่มต้นจากที่บ้านจริงๆค่ะ